เปิดมาคือหอมมาก Maison ที่แปลว่าบ้านนะคะ น้อยแต่มากเรียบแต่โก้นะคะ โอเค สวัสดีค่ะทุกคนเมษามาแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องน้ำหอมของ Christian Dior นะคะจากบ้าน Maison Christian Dior นะคะน้ำหอมของเขาเป็นรุ่นที่แบบเหมือนอัปเกรดขึ้นมาให้มันไฮโซไฮโซ น้ำหอมกลิ่นก็จะเป็นแนวแบบธรรมชาติธรรมชาติออกแนวเบาๆสบายนะคะโดยส่วนตัวชอบมากนอกจาก Jo Malone แล้วนะคะเราชอบคอลเลกชันนี้ของเขามากที่สุดเลยนะคะ ที่บ้านเราที่ไทยนะคะน่าจะซื้อได้ที่ พารากอนนะคะถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ วันนี้นะคะแล้วก็เราก็ได้น้ำหอม กลิ่นใหม่ล่าสุดนะคะคือกลิ่น edenroc นะคะจาก Christian Dior บ้าน christiandiormaison นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดีกว่าอ่ะอันนี้ให้ดูก่อนกล่องนะคะอันนี้ดิฉันได้มา นี่ ได้มานะคะแล้วยังไม่ได้แกะแต่จะแกะพร้อมๆกันเพิ่งได้มาเมื่อวานนะคะของออกมาแล้วก็เราสั่งเลยค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เปิดออกมานะคะนี่เลย กล่องเขาอุ้ยสวยงามนะคะ กล่องขนาดกล่องไปรษณีย์เขาก็สวยงามนะนี่กล่องด้านนอกนะเป็นกล่องไปรษณีย์เลยแล้วก็กล่องด้านในนะคะเป็นกล่องของขวัญเนอะ ของใหญ่มากอันนี้นะคะอ่ะอันนี้ดิฉันขอวางก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะข้างในก็จะมีห่อ เปิดมาคือหอมมาก หอมมากเปิดมาแล้วหอมมากค่ะบอกเลยนะคะ เปิดมาก็จะเขียนว่า Christian Dior นะคะ Paris นะคะข้างในก็จะเป็นกระดาษไขเนาะ ประมาณนี้นะคะจะมีให้แค่นี้นะคะ มีประมาณนี้นะ นี่นะคะ มี น้ำหอมนะคะกลิ่น edenroc นะคะตัวนี้เลย นะคะ125 ml นะคะ นี่ นะคะขวดใหญ่เริ่มแต่ว่ามันมีทั้งหมด3ไซส์นะคะอันนี้เป็นไซส์กลางนะคะแล้วก็ที่ได้แถมมานะคะถุงน่ารักมาก นะคะ Christian Dior Paris นะคะเป็นถุงผ้า นะ น้ำหอมที่แถมมาก็จะเป็นกลิ่นลัคกี้นะคะเห็นหรือเปล่าไม่รู้มันเล็ก นะคะข้างในนะคะ นี่นะขวดน้ำ นะคะกลิ่นลัคกี้นะคะ แล้วกลิ่นลัคกี้เนี่ยในโฆษณาเขานะจะบอกว่า เป็นกลิ่น น้ำมันสีเขียวแต่จริงๆแล้วมันเป็นสีใสนะคะ ประมาณนั้นขวดนี้ขนาด 7.5 ml นะคะที่แถมมาแล้วก็ที่แถมมาอีกกลิ่นหนึ่งนะคะกลิ่น edenroc นะคะ เป็นขวดขนาด 7.5 ml แล้วก็เป็นหัวแต้มนะคะอันนี้ที่แถมมาเนาะ นะคะ โอ้ย ไม่ไหวจะเคลมนะ เพราะมันดีมากเลยนะคะแล้วถุงเขาน่ารักมากเลย นะคะ Christian Dior อันนี้ก็ให้มาเป็นสแตมป์นะคะ Christian Dior edenroc นะคะ เป็นสแตมป์นะเป็นสติกเกอร์หรือเปล่าเนาะ อ๋อเป็นสติกเกอร์นะคะสามารถเอาไปติดได้นะคะอันนี้สติกเกอร์นะคะแล้วมีอะไรอีก เก๋มากเป็นไอเดียที่เก๋มากนะคะอันนี้คือการกระแทกของเขาดูการกระแทกของเขาสิคะ แล้วข้างในอ่ะมีแบบ เหมือนเป็นโฟมอ่ะเป็นโฟมแล้วก็ข้างในเป็นผ้า อะไรอย่างเงี้ย นี่คือการกระแทกของเขานะแล้วก็ข้างในไม่มีแล้วหมดแล้วนะคะได้มาแค่นี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวกลิ่นน้ำหอม edenroc อันดับแรกดีกว่าค่ะ แกะไปพร้อมๆกันปกติเวลาดิฉันจะแกะนะคะดิฉันก็แกะแบบนี้นะคะแกะตรงกลางนะคือจริงๆแล้วมันจะมีแกะตรงนี้นะคะแกะตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ดึงออกรูดเลยแต่ว่าดิฉันไม่แกะนะคะดิฉันจะกรีดตรงกลางนะคะ ราคาตัวนี้นะคะ125 ml นะคะอยู่ที่ 8,500 แทนเดนนะคะ อ่ะ125 ml นะคะ นี่นะคะ edenroc จ้า จากบ้าน Maison Christian Dior นะคะเอาฉีดเลยดีกว่าเนาะ แล้วฝาเขานะเราชอบแล้วของเขามันดูเรียบแต่หรูนะคะน้อยแต่มากเรียบแต่โก้อะไรทำนองนั้นนะคะ น้อยแต่มากเรียบแต่โก้นะคะ
Wow.
edenroc โอเคนะคะเอาฉีดแล้วกันเนาะ ฉีดใส่กระดาษไหมใส่กระดาษดีกว่าเนาะ หอมแบบคือเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะสำหรับบ้านเมซองตัวนี้นะคะคือเป็นแนวสดใสนะคะสะอาดไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอะไรที่เป็นกลิ่นอูดอะไรที่เป็นกลิ่นหนักๆอย่างเช่นอูดอย่างเงี้ยของเขาก็ทำออกมาดูใสมากนะคะ แล้วอย่างตัวนี้ edenroc อย่างเงี้ยค่ะว้ายดีอ่ะฉีดเลยแล้วกัน สำหรับกลิ่นนี้นะคะปรุงโดยคุณฟรองซัวนะคะเดอมาชีนะคะคือเกือบทั้งหมดหรือว่าทั้งหมดเนี่ยค่ะของบ้านนี้นะคะของคอลเลกชันนี้นะคะ ปรุงโดยคุณฟรองซัวทั้งหมดเลยนะคะแล้วพวกคอลเลกชันที่ออกแนวใสๆสะอาดดอกกุหลาบดอก มะลิอะไรอย่างเงี้ยเป็นแนวดอกไม้แนว floral นะคะ light floral citrus อะไรทำนองนี้นะคะก็เอามาขายในเมืองไทยนะคะเพราะว่า เขาก็เล็งเห็นแล้วว่าในเมืองไทยเนี่ยมีกลิ่นไหนบ้างนะคะที่สามารถขายได้แล้วก็ขายดีนะคะเมื่อกี้บอกผิดนะคะว่าอยู่ที่พารากอนจริงๆแล้วเป็นไอคอนสยามนะคะมีเฮาส์อยู่ที่นั่นด้วยนะคะใครสะดวกก็แวะไปชมได้นะคะสำหรับกลิ่นนี้นะคะจินตนาการของเขานะคะก็คือจินตนาการถึงแหลมนะคะที่ยื่นลงไปในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะเป็น จินตนาการของกลิ่นของ ดอกไม้นะคะเกลือนะคะแสงแดดนะคะหินสีอ่อนๆนะคะกลิ่นของทะเล ดอกไม้ผลไม้มีรสเปรี้ยวอะไรทำนองนั้นนะคะแล้วก็พวกต้นสนต่างๆของฝรั่งเศสอะไรทำนองนั้นนะคะอันนี้คือจินตนาการของผู้ปรุงนะคะประมาณนี้นะกลิ่นนะคะมาฉีดเลยดีกว่าว้ายดีอ่ะฉีดเลยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูโน้ตกันดีกว่านะคะว่าตัวนี้นะคะมีโน้ตอะไรบ้างเนาะสำหรับน้ำหอมตัวนี้นะคะเป็นแนว citrus salty นะคะ white floral นะคะแล้วก็ mineral fresh aromatic coconut นะคะเป็นแนวนี้นะคะ top note ของเขานะคะมี citrus นะคะ sea salt mineral note นะคะก็คือโน้ตน้ำแร่นั่นเองนะคะโอ้มีกลิ่นแนวน้ำแร่ด้วยนะคะแปลว่ามันต้องสดใสใช่ไหม middle note ของเขานะคะมี jasmine นะคะ coconut แล้วก็ mystic orange นะคะตัวนี้เป็นคล้ายๆเรซินนะคะพวกน่าจะเป็นยางไม้อะไรทำนองนั้นนะคะแล้วก็ middle note ของเขานะคะมีพายนะคะพายก็คือต้นพายนะคะ แล้วก็ labdanum นะคะ ส่วนตัวนะเราว่ามันมีความ jasmine นะคะมันมีความ ดอกไม้ขาวนะคะมีความ salty นะคะ มันยังไงอ่ะมันดูผู้ดีอ่ะมันแบบอ๋อไฮโซอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเหรอ <laughs> ประมาณนั้นนะคะโอเคมันคือว่า จินตนาการแบบฉันใส่ชุดแบบ ชีฟองอะไรทำนองนั้นนะคะสีขาวเดินริมทะเลfeel นั้นเลยจริงๆนะคะ feel นั้นจริงๆแบบไฮโซไฮโซใส่หมวกปีกกว้างนะคะชุดขาวนะคะปาดไหล่กระโปรงยาวๆกรีกรายนะคะแล้วไปเดินริมทะเล ดีนะคะกลิ่นนี้เลยนะคะ นะคะโอเคนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะส่วนตัวนะคะเต็ม10เราให้8นะคะ เต็ม10เราให้8เลยนะคะสำหรับ edenroc Christian Dior ตัวนี้นะคะอ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ edenroc นะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะไม่รู้ว่าทุกคนชอบหรือเปล่านะคะในส่วนตัวเราเนี่ย ชอบนะคะชอบนะคะ love ไม่คือ like นะคะแต่ก็ไม่ได้ love มากนะคะในส่วนตัวนะคะการกระจายการติดทนนะคะเดี๋ยวก็ต้องไปลองอีกทีนึงค่ะเพราะว่าเราได้มาวันนี้วันแรกเลยแกะกล่องพร้อมๆกันเลยนะคะแล้วก็ในกลุ่มของบ้านหลังนี้นะคะเราก็มีกลิ่นอื่นๆด้วยนะคะเดี๋ยวเราเอาให้ดูคร่าวๆนะคะกลิ่นที่เราใช้ประจำเลยก็คือ Terra Belle ตัวนี้นะคะ หอมมากนี่ใช้ไปจะครึ่งขวดแล้วนะตัวนี้ Terra Belle นะคะให้ดูคร่าวๆเนาะแล้วก็กลิ่นต่อไปนะคะก็จะเป็นกลิ่น Diorissima นะคะตัวนี้ก็ออกแนวสะอาดเขียวๆสดใสเหมือนกันนะคะกลิ่นนี้ Diorissima ตัวนี้ก็ออกแนวสะอาดเบาๆสบายเหมือนกันนะคะ125 ml เหมือนกันนะคะกลิ่นต่อไปที่เรามีนะคะเป็นกลิ่นที่ทุกคนน่าจะรู้จักนะคะเป็นแฟนของบ้านหลังนี้นะคะ Rose Gipsy นั่นเองนะคะตัวนี้ Rose Gypsy นะคะตัวนี้ที่เรามีก็125 ml เหมือนกันนะคะ อ่ะต่อไปนะคะกลิ่นนี้นะคะ Rouge นะคะ Trafalgar นะคะเป็นกลิ่นแนว fruity นะคะ Rouge Trafalgar Blackcurrant อะไรทำนองนั้นนะคะ Rouge Trafalgar อันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ40 ml ขวดน่ารักมากค่ะแล้วก็กลิ่นต่อไปนะคะเป็นกลิ่นดังในบ้านหลังนี้เลยที่คนไทยใช้เยอะมากนะคะมีรีวิวเยอะมากนะคะก็คือกลิ่น Lucky นั่นเองนะคะ Lucky เรามีไซส์เล็กนะคะไซส์นี้นะคะเป็นไซส์40 ml นะขอบอกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ดังมากๆทุกคนรู้จักนะคะ Lucky ไปดูรีวิวกันได้นะคะแล้วก็กลิ่นอื่นๆที่เป็นไซส์เล็กๆนะแล้วก็กลิ่นเล็กๆนะคะเราก็มี Bois d'Argent นะคะตัวนี้ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะแล้วก็กลิ่นนะคะ Belle de Jour นะคะ ตัวนี้น่ารักสดใสนะคะแล้วก็กลิ่นนะคะ Central Nor นะคะกลิ่นไม้จันทร์อะไรประมาณนั้นนะคะ นี่นะคะ ไม้จันเลยนะคะแล้วก็กลิ่นกริดมองเตลนี่นะคะมองเตลนี่เกรนะคะ เขาน่าจะอ่านว่าเกรนะคะมองเตลนี่นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็กลิ่นนะคะ Purple Oud นะคะ กลิ่นไม้อูดนั่นเองนะคะเป็นอูดที่สดใสมาก แล้วก็หมดแล้วนะคะสำหรับขวดเล็กนะคะเรามีทั้งหมด 2 4 6 8 10 11 11 กลิ่นนะคะที่เรามีนะคะแล้วก็กลิ่นอื่นก็ยังไม่เคยลองนะคะก็อยากจะลองเหมือนกันนะคะเดี๋ยวถ้าว่างๆนะคะถ้ามีกลิ่นไหนที่ได้มาใหม่นะคะเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ฟังแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะอันนี้คร่าวๆนะคะสำหรับ ที่เรามีอยู่นะคะวันนี้ก็มาเน้นรีวิว edenroc ตัวใหม่นะคะเป็นกลิ่นใหม่จากบ้าน Christian Dior Maison นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็ไปก่อนแล้วนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่จะทำคลิปนะคะโอเคไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เมย์ฝากกดไลค์นะคะ Subscribe กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เมย์ด้วยนะคะอ่ะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งให้เมย์ด้วยเด้อไปแล้วกลิ่นที่รักที่สุดคือกลิ่นนี้จ้า เทอราเบล หอมมาก นี่เลย จ้า